ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หาดนาปูแลนะคะ หรือเรียกว่าท่าเรือน้ำลึกนะคะ ซึ่งจะทำท่าเรือในอนาคตนะคะ หาดตรงนี้นะคะไม่สามารถให้นักท่องเที่ยวเนี่ยลงไปเล่นน้ำได้นะคะ เพราะว่ามีความลึกมาก โดยทะเลนะคะ มีลักษณะเป็นอ่างกระทะนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะของหาดนาปูแลนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะของ หาดนาปูแลนะคะ ธรรมชาติมากเลยนะคะ และจุดนี้นะคะกิโลเมตรที่0นะคะ ก็จะ นักท่องเที่ยวนะคะ จะให้ความนิยมในมาถ่ายภาพที่จุดนี้เป็นจำนวนมากนะคะ เมื่อครั้งที่พระเทพเสด็จมาก็ได้มาถ่ายรูปที่แห่งนี้ด้วยนะคะ ข้างบนจะเป็นธงพม่านะคะ นี่นะคะธงพม่า สวยมากเลยค่ะ
น้ำเป็นกันคือกับนี่จะ ไปแล้ว น้ำไม่ดีแล้ว